ครับผมนะครับเป็นเจ้าของผมนะครับเป็นเจ้าของเฟซ Freedom Shop นะครับ ก็มีหุ้นส่วนกับมดนะครับ ตอนนี้ผมได้เปิดทำการร้านแว่นขายแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ก็สนใจแว่นตาก็สามารถสั่งได้นะครับ เพราะว่าเรามีทุกเกรดทุกสไตล์ให้ท่านเลือกราคาก็ย่อมเยานะครับ ไม่ได้กำไรมาก เอ่อวันนี้ผมก็ใส่ชุดแบบตัวนี้ครับ อ่า สบายๆนะครับ กับอากาศที่บ้านเราเมืองหนาวมากเลย หนาวที่สุดในโลกสามโลกสี่โลกห้าโลกหกโลกเจ็ดโลกเลยครับ หนาวที่สุดเลย แล้ววันนี้ผมก็จะไป เดินเที่ยวตลาดอัมพวานะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยู่แถวอัมพวาหรืออยู่แถวแม่กลองก็สามารถทักเฟซทักไลน์ทักอะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าสนใจแว่นตาก็ดูตัวจริงได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู อ่า แล้วก็เพื่อนคนไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องสินค้าผมส่งตรงเวลานะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำการแบบโปรโมทโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนก็สนใจโปรโมชั่นนะครับ ก็รีบทำทำตามโปรโมชั่นหรือรีบรวมยอดรวมรวมยอดเงินแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับ ผมจะจัดของส่งทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เป็นการส่งเวลาเพราะว่าผมทำธุรกิจหลายตัวมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมาทำแว่นตาเพราะว่าผมเป็นคนชอบแต่งตัว และตอนนี้ผมจะบอกว่าผมกำลังขายเสื้อผ้าด้วยเพื่อนๆคนไหนก็สนใจก็ลองทักกันมานะครับ เพราะว่าผมจะเอาตัวผมเป็นนายแบบอ่า แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ ในแฟนคลับของ Freedom Shop นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ พิมพ์คำว่า F R E E D O M แล้วก็ Shop S S O P Shop นะครับ ก็คือสามารถเห็นเห็นแฟนเพจผมได้เลยนะครับ เข้าไปกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันครับ